กับผมนายสรรเพชญ บุญญามณี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสงขลาพรรคประชาธิปัตย์ครับ กับผมขอมีส่วนร่วมในการอภิปรายต่อรายงานของผู้สอบบัญชี และรายงานของการเงินของคณะกรรมการคณะกรรมการกิจการการกระจายเสียง กิจการโทรศัพท์โทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติสำหรับปีสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เอารายงานของกสทช.ที่เสนอเข้ามาเป็นรายงานสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งการเสนอเข้ามาได้รับการพิจารณาล่าช้ามาเกือบ สาม ปี ซึ่งกับผมเห็นด้วยกับท่านสมาชิกอาวุโสท่านอดิศรเพียงเกตขออภัยที่ต้องเอ่ยนาม คือพวกเรามีความคิดเห็นตรงกันว่า รายงานควรจะทำให้เป็นปัจจุบันมากที่สุดครับ ผมจึงขอแสดงความเป็นห่วงต่อการดำเนินงานของกสทช.ที่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินได้มีข้อสังเกตกับงบการเงินโดยเฉพาะหมายเหตุที่สอง ข้อที่ สี่สิบเก้า ข้อพิพาทและคดีความสำคัญที่สำนักงานกสทช.เป็นผู้ยื่นฟ้อง จำนวนทุนทรัพย์รวมกว่า สี่พันเจ็ดร้อย ล้านบาทครับท่านประธานครับ และที่สำนักงานกสทช.เป็นผู้ฟ้องจำนวนทุนทรัพย์กว่า หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน ล้านบาท ซึ่งข้อพิพาทเหล่านี้ครับท่านประธานครับ ก็เป็นไปตามสิ่งที่สำนักงานกสทช.จะต้องเป็นผู้ทำหน้าที่เพื่อพิทักษ์รักษาไว้ผลประโยชน์ของรัฐ ซึ่งขอให้สำนักงานกสทช.ได้ทำงานอย่างตรงไปตรงมา และหวังว่าท่านจะทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถเพื่อพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน ทั้งกสทช.ก็เป็นหน่วยงานนิติบุคคล เป็นหน่วยงานของรัฐที่จัดตั้งตามพระราชบัญญัติ โดยมีหน้าที่ในการกำหนดนโยบาย หลักเกณฑ์ หรือวิธีการต่างๆในการจัดการจัดสรรเรื่องคลื่นความถี่ การประกอบกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ กิจการโทรคมนาคม การใช้หมายเลขต่างๆ ซึ่งประชาชนจะได้รับผลประโยชน์มากน้อยแค่ไหน ขึ้นอยู่กับความพยายามและการหน้าที่ของท่านทั้งหลายครับ สืบเนื่องจากการประชุมรัฐสภาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมากับผมได้มีการส่วนร่วมในการอภิปราย ซึ่งได้แสดงความเป็นห่วงต่อสถานการณ์ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานการณ์เกี่ยวกับมิจฉาชีพออนไลน์หรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่กำลังระบาดอยู่ในปัจจุบัน ในฐานะที่ท่านเป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลบริษัท ผู้ที่ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือในการออกหมายเลขโทรศัพท์ วันนี้เป็นโอกาสที่ดีครับ ที่กับผมในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จึงขอถามไปยังสำนักงานกสทช.สองประเด็นครับ ประเด็นแรกครับ จากปัญหาการระบาดของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เกิดขึ้น ท่านมีมาตรการในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ลดผลกระทบต่อพี่น้องประชาชน ความเสียหายของพี่น้องประชาชนอย่างไร เพราะปัญหาที่มีเนี่ยครับที่เขาเรียกว่าปัญหาซิมม้าครับท่านประธานครับ ที่ล่าสุดมีการจับกุมโดยตำรวจไซเบอร์กว่า หนึ่งแสนแปดพัน ซิม เมื่อเดือนพฤษภาที่ผ่านมา ท่านมีอำนาจหน้าที่ในการควบคุมหรือจำกัดหมายเลข ท่านได้กำหนดให้มีการพิสูจน์ตัวตนของเจ้าของซิมหรือไม่ รวมถึงปัญหาสัญญาณอินเทอร์เน็ตชายแดนหรือโอเปอเรเตอร์ท่านมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาอย่างไร ประเด็นที่สองครับท่านประธานครับ เป็นประเด็นที่ทราบกันดีว่าสำนักงานกสทช.เป็นองค์กรของรัฐที่ทำรายได้ให้กับรัฐมูลค่ามหาศาล ซึ่งรายได้มหาศาลเหล่านี้พี่น้องประชาชนก็ต่างตั้งความหวังไว้ครับว่า ท่านจะสามารถทำงานเพื่อที่จะตอบโจทย์ความต้องการของพี่น้องประชาชน ให้ทันกับยุคสมัย ให้ทันกับเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนแปลงไป ท่านจะเตรียมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงให้ทันยุคทันสมัย ให้รอบคอบรัดกุมและเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังอย่างไร และท่านมีแนวทางที่จะขยายโครงข่ายของสัญญาณอินเทอร์เน็ต เพื่อให้ครอบคลุมการทำงาน การใช้งานของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ห่างไกลของประเทศไทยได้อย่างไร ผมจึงกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังหน่วยงานที่ตอบชี้แจงในวันนี้ได้ช่วยกรุณาตอบข้อซักถามของกระผมด้วยกราบขอบพระคุณครับ